ทำไมผู้คนถึงมองว่าคุณแปลก อขอไพ่สักประมาณ ห้าใบเนาะ คุณแปลกยังไง คุณแปลกยังไงบ้าง อืม ทำไมผู้คนถึงมองว่าคุณแปลก เอ๊ะ แปลกยังไงนะคุณนี่ ดูไพ่ของคุณเป็นไพ่สรุปเป็นไพ่ The Emperor เนาะ ความแปลกของคุณคือความนิ่งเนาะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นแบบว่า ความมีอำนาจบารมี ใช่ไหม เออ The Emperor นี่เป็น ไอ้จักรพรรดิใช่ไหม เป็นกษัตริย์ เป็นจักรพรรดิ เออ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเนาะ The Emperor อ่ะ อืม คุณแบบ คุณมีความนิ่งอ่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบ มีอำนาจบารมี มี เป็นคนที่บางคนก็ทำงานที่มี เอ่อ มียศถาบรรดาศักดิ์ มี เอ่อ หรือว่าถ้า ถ้าใครยังอายุน้อยอยู่อ่ะ คุณก็จะมีผู้ใหญ่ เอ่อ ที่มีอำนาจบารมีอ่ะ เออ หนุนหลังคุณอยู่นะนี่ เออ มีผู้ใหญ่หนุนหลังคุณ ช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แบบที่ว่ามีความมั่นคงแบบ แบบมั่นคงมากอ่ะ The Emperor อ่ะ เนาะ เออ ผู้ใหญ่คนนั้น อ่า อาจจะเป็น อ่า คุณพ่อของคุณ เจ้านายของคุณ หรือว่า อ่า สามีภรรยาของคุณก็ได้เนาะ หรือว่าแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะ เออ ผู้คนอ่ะ เขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูนิ่ง ดูขรึม ดูแบบ ดูเป็นผู้ใหญ่ เออ อย่างบางคนถ้ายังอายุน้อยอยู่อ่ะ คุณก็จะดูเป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่เกินตัว นะ เออ ถ้าใครยังอายุน้อยอยู่นะ แต่ถ้าใครอายุมากแล้วอ่ะ คุณก็จะเป็น อ่า แบบ The Emperor นี่แหละ ก็คือคุณจะเป็นแบบว่าคนที่มีอำนาจบารมีสูงอ่ะ เออ นะ นี่แหละ ระดับ ระดับ The Emperor นี่ก็ อ่า เป็นระดับเจ้าของกิจการ อ่า หรือว่าถ้าเป็นราชการก็เป็น อ่า ข้าราชการชั้นสูงนะคะ อ่า อ่าประมาณนี้แหละนะอืม หรือว่าบางคนก็จะ มีคนต่างชาติ หนุนหลังคุณอยู่มีแบบ สามีภรรยาที่เป็นคนต่างชาติหรือว่ามีโอกาสได้ไป ไปต่างประเทศหรือว่าได้ทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยเนาะเออ เนี่ยแหละ เนาะ เขาก็เลยมองว่าคุณแปลก แล้วอะไรอีกไพ่ของคุณคือไพ่เดอะฟูลนี่คุณเป็นคนที่ ความแปลกของคุณอีกอย่างคือคุณเป็นคนที่แบบว่า รักอิสระมากๆอ่ะไพ่เดอะฟูลเนาะเป็นคนที่รักอิสระ แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะว่าน้องหมาเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์นะคุณ เออเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์เนี่ยในมือก็ถือดอกไม้สีขาวอ่าก็คือความจริงใจที่คุณมีต่อทุกๆคนน่ะอืม คุณแล้วก็ ความแปลกของคุณก็คือคุณเป็นคนที่มี เนี่ยคุณใส่ชุดเนี่ยสีสันสดใสแบบว่าเนี่ย แขนเสื้อก็แบบว่ามีความแบบว่า เออเหมือนคนแบบ มีความติงต้องอยู่ในตัวเนาะมีความแบบอารมณ์ดีมีความแบบว่า เอ่อแล้วก็มีมีหัวทางด้านแบบ ศิลปะศิลปินมีหัวครีเอทีฟมีเอ่อเนี่ยแหละเออ ประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยที่ไม่ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะเอออย่างบางคนถ้าแบบจะเดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่า คุณจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบ พร้อมลุยอ่ะคุณไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยอาจจะเป็นหุบเหวหน้าผาอะไรคุณไม่กลัวคุณไปแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะคุณอ่ะแบบ มีกระเป๋าน้อยๆ อ่ามาต่อนะคะเมื่อกี้คลิปตัดไปเพราะว่า ข้อมูลเต็มเนาะก็เลยไปเคลียร์เครื่องมาอ่ามาต่อเนาะเมื่อกี้เราดูถึงเรื่องของอ่ากระเป๋าน้อยๆของของคุณน่ะเออเนี่ยคุณมีกระเป๋าแบบ สัมภาระเล็กๆคุณก็ ไปไหนต่อไหนได้แล้วนะเออไปทั่วประเทศทั่วโลกนี่คุณไปได้หมดเลยนะเออคุณแบบ เป็นคนแบบนี้เลยนะรักอิสระมากๆนะอืม แล้วอะไรอีกอ่ะ แล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่แบบว่า อ่าแบบ ปากกับใจตรงกันน่ะเออนี่ ซื่อสัตย์ชัดเจนตรงไปตรงมาตรงประเด็นเออ ถ้าใครมาคุยกับคุณนี่เออเอาเหตุผลมาคุยนะ เออ ถ้าเอาเหตุผลมาคุยนี่ เออคุณ ยอมรับได้นะเออ เพราะว่าคุณเป็นคนพูดตรงอ่ะเออปากตรงกับใจอ่ะนะ เออแล้วก็พูดจริงทำจริงนะเออ ชัดเจนตรงประเด็น ตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีศีลธรรมแบบขั้นสูงอ่ะเออค่อนข้างดุนะ เออรักใครรักจริงนะคุณอ่ะ อืม อย่างเงี้ยคุณเป็นคนอย่างนี้เลยนะเออแต่ถ้าคุณตัดแล้วคุณก็ตัดนะ ตัดแล้วตัดเลยนะคุณเป็นคนแบบเนี้ย เออ อืม เนี่ยคุณเป็นคนอย่างนี้เลยนะ ชัดเจนตรงประเด็นน่ะคุณน่ะ นะ ถ้าใครจะมีปัญหากับคุณแบบ มางี่เง่าใส่คุณนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องมีเหตุผลเพียงพอมาคุยกับคุณน่ะคุณถึงจะคุยด้วยอ่ะคุณจะไม่แบบ ไม่มาแบบไร้สาระงองแงงอะไรคุณไม่ชอบเนาะอืม แล้วก็ แต่ว่าแต่ว่าคุณจะเป็นคนอารมณ์ดีอยู่นะแต่ว่าในเรื่องของ การทำงานอ่ะคุณจะค่อนข้างที่จะจริงจังหรือว่าเรื่องอะไรที่มันซีเรียสอ่ะคุณคุณจะจริงจังมากอ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าทั่วไปอ่ะที่มันแบบ การท่องเที่ยวหรือว่าการกินอยู่หรือการอะไรทั่วไปอ่ะคุณไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะคุณเป็นคนแบบ ง่ายๆสบายๆอ่ะนะอืม เนี่ยคุณเป็นคนชัดเจนไง อ่า แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่งมากหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าฉลาดอ่ะ เออเรื่องยากๆอย่างนี้คุณเอาอยู่หมดแหละนะเออเรื่องยากๆไม่ว่าจะงานหรือว่าคนที่มันยากๆอ่ะคุณเอาอยู่หมดเลยนะนี่คุณมี infinity อยู่บนหัวคุณเป็นคนที่แบบว่า อ่ารู้วิธีการจัดการกับ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะให้มันแบบให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายอ่ะแล้วคุณเป็นคนที่ สองถ้วยนี้ใครได้รู้จักคุณอ่ะเขาก็จะแบบจะรักคุณอ่ะ ถ้าเป็นคนทั่วไป เขาก็จะเอ็นดูคุณอ่ะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นเพศตรงข้ามอ่ะเวลาเขาเจอคุณอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนได้เจอคู่อ่ะแบบเหมือนรู้สึกหลงรักคุณอ่ะเออ หลงรักแบบ เฮ้ย แบบคนคนนี้โดนใจใช่เลยอย่างเงี้ยเออ แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ชอบดูแลใส่ใจ take care คนอื่นน่ะคุณจะแบบว่าเนี่ยเห็นไหม สังเกตไพ่สองใบเนี่ย คือจะมีความอ่อนหวานด้วยนะคุณนะไม่ใช่แค่ว่าคุณจะ จะมีมุมที่แบบว่าแข็งแกร่งอย่างเดียวคุณจะมีความอ่อนหวานด้วยอ่ะเออพูดง่ายๆอ่ะคุณมีหลายๆมุมที่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนทั่วไปอ่ะเออมีความแบบเนี้ยมีความนิ่งแบบ The Emperor ด้วยอ่ะคุณเนาะ โอเคต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนี้นะคะก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ